ที่ยวลาวหนึ่งวัน เที่ยวที่ไหนบ้าง ไปกันเลย
ค่ะ ตอนนี้นะคะสถานที่แรกที่เรามาเที่ยวนะคะ ก็คือวัดพระธาตุหลวงเวียงจันทน์นะคะ สวยมากๆเลยทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศนะคะ ว่าภายในวัดจะเป็นยังไงบ้าง ไปดูเลยค่ะ ค่ะและสถานที่ที่สองนะคะ ก็คือประตูชัยนะคะ สวยมากเลยค่ะทุกคน ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หอพระแก้วนะคะ เป็นสถานที่ที่สามแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศรอบๆวัดนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ และสถานที่ที่สี่นะคะ คือวัดศรีเมืองนะคะ วันนี้เราเข้ามาทำบุญกันในวัดนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
ว้าว
เที่ยวครบสี่วัดแล้ว เดี๋ยวรอบหน้าทีมงาน NZ Chat จะพาไปทำการตลาดที่ไหนรอติดตามชมไว้นะคะ